ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ วันนี้โอจะมาเสนอเมนูหวานเย็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างอร่อยแปลกใหม่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยจริงๆเราเอามาทำไอศกรีมหรือว่าทำหวานเย็นได้หลายรูปแบบมากเลยนะ อย่างเช่นทำเป็นไอศกรีมข้าวโพดเฉยๆก็ได้ หรืออย่างที่ร้านโอทำโอทำเป็นไอศกรีมซุปข้าวโพด เพื่อนๆก็ชอบกันอยู่เหมือนกัน แต่เมนูในวันนี้โอจะไม่ได้ทำในรูปแบบของไอศกรีมจะเป็นแนวของเชอร์เบตมากกว่า ก็คือเป็นเชอร์เบทข้าวโพดค่ะคือส่วนผสมตัวนี้โอจะไม่ใช้ส่วนผสมของนมเข้ามา คือเราจะ เราจะทำเป็นเมนูสำหรับเจอะค่ะ เป็นคนแนวรักสุขภาพนิดนึงนะคะ เออ แล้วก็ จริงๆมันก็แนวสุขภาพจริงๆ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมีประโยชน์เยอะเลยทีเดียว ทั้งๆที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คืออ่าช่วยลดอาการท้องผูกนะคะ หรือไม่ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของผิวพรรณหรือว่า ลดการเสี่ยงของโรคมะเร็ง เช่นโรคมะเร็งปอดนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบหลักของเราเลยขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดที่ยังไม่ได้ต้มมานะคะ ข้าวโพดดิบอยู่เลย แต่เป็นข้าวโพดหวาน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำนมข้าวโพดค่ะ อ่า อันนี้เป็นเกลือค่ะ ใช้นิดหน่อยก็พอ น้ำตาล แล้วก็กลูโคสค่ะ ส่วนประกอบมีแค่นี้เอง สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี มาค่ะตัวนี้เราจะทำกันแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวขอเปิดเตานิดนึงก่อน เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำนมข้าวโพดอะค่ะ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ เราจะได้มีส่วนหนึ่งให้มันไม่ร้อนเกินไปอยู่เนาะ เราจะต้มข้าวโพดกันก่อนค่ะ โดยข้าวโพดเนี้ยเราฝานมาแล้ว ก็จะต้มอีกสักประมาณแค่ห้านาทีมันก็จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอต้มข้าวโพดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็พอ อ่าตัวน้ำนมข้าวโพดเริ่มร้อนเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปละลายกันนะคะ ดูสิ เดี๋ยวรอมันร้อนนิดนึงก่อน มีเพื่อนๆทางบ้านถามกันเยอะเหมือนกันค่ะว่าพี่โออ่าพี่บางทีโอสอนโอก็จะเรียกว่าอะไรนะไอศครีมเชอร์เบตแล้วก็ซอเบต์ใช่ไหมต่างกันยังไง คือจริงๆแล้วส่วนผสมตัวนี้ทางที่เขากำหนดไว้อะค่ะก็คือ ในการเรียกที่ต่างกันเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณไขมันของส่วนประกอบไอศครีมนะคะ ถ้าเป็นอย่างตัวนี้โอเรียกว่าเชอร์เบตคืออ่ะถ้าเป็นซอเบต์ก่อน ถ้าเป็นซอเบต์เนี่ยคือเขาจะกำหนดว่ามีไขมันน้อยมาก น้อยจนเกือบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไอศครีมเลยก็คือไขมันสูง อ่าสูงมาระดับหนึ่งก็คือมากกว่ามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมทั้งหมดนะ ส่วนเชอร์เบตก็จะอยู่กลางๆตัวนี้ก็คือเราจะมีไขมันจากน้ำนมข้าวโพดอยู่แหละ แต่ว่าก็จะแค่นิดเดียวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ นี่ คุยกันเพลินๆเนาะก็ ก็เริ่มร้อนค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปละลายดีกว่า เมื่อกี้นี้เป็นกลูโคสนะคะแล้วก็ใส่เกลือค่ะนิดนึง ใครชอบเค็มนิดนึงก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะแต่ก็ระวังเค็มเกินไปแล้วกัน ที่โอบอกเพราะว่าโอชอบเค็ม อ่า ค่ะจะเห็นว่าเมนูนี้มันไม่มีส่วนผสมของนมเลยของนมปกติก็คนทานเจก็ทานได้ แต่ว่าเมนูอย่างเงี้ยคือไขมันเขาน้อยอยู่แล้วอ่ะก็คือเวลาทำเป็น เวลาทำออกมาโดยเฉพาะทำเป็นแนวโฮมเมดเนี่ยเราไม่มีส่วนประกอบของพวก emulsifier ไม่มีแบบพวกผงสำเร็จรูปใช่ไหมอย่างที่เขาทำกันในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อ่าลักษณะไอศครีมที่ออกมาเนี่ยของส่วนผสมพวกนี้ออกมามันก็จะออกมาเป็นแบบ บางทีอาจจะดูเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงหรืออาจจะดูเนียนน้อยลงนิดนึงแต่ว่าเราก็จะได้รสชาติอร่อยแบบโฮมเมดอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ หรือว่าถ้าใครบอกว่าเอออยากให้มันมี texture หน่อยอยากให้มีสัมผัสที่แน่นขึ้นเราก็อาจจะต้องใส่ส่วนประกอบของไขมันเพิ่มขึ้นไปเช่น อย่างอยากให้เป็นเจเราก็อาจจะใส่เป็นพวกอ่า น้ำมันพืชไหมบางอุตสาหกรรมก็ใช้เป็นน้ำมันปาล์มกันหรือว่าถ้าแนะนำให้โอแนะนำก็อาจจะใส่เป็นพวกเนยขาวก็ได้เพราะเนยขาวมันไม่มีกลิ่นลงไปรบกวนของรสชาติของเรานะคะใส่แค่นิดเดียวพอค่ะประมาณห้ากรัมต่อส่วนผสมทั้งหมดพันกรัมเนาะ อ่าเดี๋ยวรอให้ข้าวโพดสุกนิดนึงค่ะเดี๋ยวโอคนให้ อันนี้ค่ะโอต้มประมาณห้านาทีค่ะข้าวโพดเราก็จะเริ่มเป็นสีเหลือง เข้มๆขึ้นนิดนึงนะคะ ก็สุกละเราก็จะเอาน้ำนมข้าวโพดส่วนที่เหลือค่ะที่มันเย็นเอามาผสมลงไปนะคะเพื่อลดความลดอุณหภูมิของส่วนผสมนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนผสมของเราแล้วเราก็มาใส่กล่องปิดฝากันค่ะ นี่เราเตรียมกล่องไว้แล้ว อันนี้โอไม่เอาไปปั่นนะคะเพราะโออยากให้มีเนื้อของข้าวโพดเป็นเม็ดๆอยู่เวลาทานไอศกรีมก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง เขาว่าเวลาเราเคี้ยวอะไรมันจะช่วยให้เรามีความสุขค่ะไม่รู้จริงหรือเปล่าเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งมั้ง แค่นี้เลยเสร็จแล้วแต่ว่าเนื่องด้วยเรามีมิกอินนะเราเวลาเราคนเราต้องคอยคนให้ถึงก้นดีนะทำมันไม่งั้นทำให้ไอ้พวกมิกอินเนี่ยมันไปกองที่พื้นเยอะเกินไปค่ะเดี๋ยวรอให้หายร้อนนิดนึงค่ะเราก็จะเอาไปใส่ ช่องแช่แข็งกันนะคะแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นเครื่องทำไอศครีมย่อมๆค่ะก็คือเอาไปแช่แล้วก็ทุกครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะออกมาคนสักทีนึงนะคะคนให้ทั่วคนให้ถึงข้างล่างเลยไม่เช่นนั้นมันจะเป็นพวกเกล็ดน้ำแข็งตามขอบๆนะ เดี๋ยวเอาไปแช่ให้ก่อน แล้วก็สักประมาณสามชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะค่ะ นี่ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงค่ะ นี่โอ้คนให้ดู เนี่ยค่ะจะเห็นว่าตัวเชอร์เบตของเรามันจะเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งนิดนึง เพราะว่าไขมันมันน้อยเนาะ เวลาเราคนก็ให้เราคนให้ถึงก้นนิดนึงค่ะ นี่ คนให้ทั่วๆเลย เนี่ยค่ะ คนอย่างเงี้ย แล้วก็เอากลับไปแช่ใหม่แล้วอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ออกมาคนต่อนะ คนไปเรื่อยๆประมาณอีกสัก สองสามชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ต่อให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนครบแล้วหกชั่วโมงเลย แล้วก็มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง มาค่ะมาดูกันดีกว่า ดูซิว่าไอศครีมซอเชอร์เบตข้าวโพดของเราเป็นยังไง นี่เสร็จแล้ว ก็เนื้อเนียนกำลังดีนะคะ อาจจะใสสู้อาจจะเข้มข้นสู้ไอศครีมทั่วไปไม่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเชอร์เบตแต่ก็ดูเนียนอยู่ แหมเดี๋ยวมา ตักเสิร์ฟกันดีกว่า เดี๋ยวน่าจะพอเนาะ น่าจะพอ นี่ค่ะ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวใส่ มะพร้าวหน่อยโรยข้างบน นี่ ใช้ได้ไหมน่าทานไหมคะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็น เชอร์เบตข้าวโพดของเรานะคะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ บาย